คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพบกับผมนะครับใจแอนเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับใจแอนจะมาเล่นเกม Roller Coaster นะครับผม มีตัวคูณที่เพิ่มขึ้นในการหมุนฟรีมากมายเลยนะครับผมพร้อมกันหรือยังครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยครับไปมาครับมาครับ เราไปเริ่มต้นกันที่50ดีกว่าครับผมเพราะว่านี้ทุนดีจริงๆทุนหนาทุนหนาไป Scatter มา2ตัวเองฮะ ค่อยๆไปครับเราไม่เป็นวัยรุ่นใจร้อนฮะ มาไหมมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ค่อยๆไปนะครับผม นิ่มๆไปก่อนนิ่มๆไปก่อน นิ่งนิ่งจัดเลยไปไม่เป็นไร ใจเย็นไว้ มาแล้วฮะเริ่มมาแล้วเงินรางวัล180 บาทนะครับผมคูณ2ไปเป็น400แล้วครับคูณ3 600แล้วครับผม เงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกนะครับผมโอ้โห 1,180 บาทนะครับผม ใจเย็นๆนะฮะมันได้แน่นอนอยู่แล้วครับ ค่อยๆไปครับผม อยากได้ Scatter นะฮะอยากหมุนฟรีนะครับผม3 Scatter ไปแล้วฮะโอ้โหขออีกตัวเดียวแม่ น่าเสียดายจริงๆฮะไม่มาให้นะครับผม ไม่เป็นไรอันนี้แหละ ต้องอันนี้แหละมาดีขออีกตัวเดียวเอาดิเอาดิมาไหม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  ยังไม่มาอีกขออีกตัวนะฮะขอ Scatter อีกตัวเดียวนะมาจริงๆครับผมโอ้โห Scatter 4ตัวนะครับผม ได้หมุนฟรีแล้วนะฮะ หมุนฟรี10รอบนะครับตัวคือคูณเพิ่มนะครับ มาฮะมาฮะ ค่อยๆไปครับอย่าบอกนะว่าจะได้ Scatter 4 Scatter ในนี้ น่าเสียดายหรือไม่ น่าเสียดายหรือไม่ ไม่ ไม่มาฮะ ค่อยๆไปครับผม หมุนฟรีเรายังมีอยู่ฮะ คูณ2ไปแล้วครับผมเงินรางวัล30ไปแล้วครับ โอ้โหคูณอะไรหนักขนาดนั้นโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตก้อนที่2มาเลยฮะอย่างไวครับผม โอ้โหหนักแน่นจริงๆครับ ไปครับไปครับเราค่อยๆไป เริ่มมาแล้วครับเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว ค่อยๆไปครับ มาดิคูณ5เงินรางวัลรวมนะครับตอนนี้นั่นไงฮะ 1,200 นะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะฮะถือว่าดีถือว่าดี ไปครับค่อยๆกันเรา นิ่งๆครับ ถ้าแบบกดไปแล้วไม่เข้าก็ พักๆสักแป๊บ แต่นี้พอมันไม่เข้านานๆก็บิดเพิ่มไป20เลย มันเคี่ยวมันเคี่ยวเอาหน่อยเอาหน่อย โธ่ เล่นๆไปฮะสนุกสนานค่อยๆไป ไม่เร่งไม่รีบเรา ชิลอยู่แล้ว ยังไม่เข้าเลยนะฮะตั้งแต่เบ็ดเพิ่มมา50เป็น70นะครับ Scatter ก็ไม่มาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารอได้ ค่อยๆ มาไหมเนี่ยไม่มาเลยใจแอนร้องไห้ ไม่เข้าเลยนะฮะโอ้โหเบ็ดเพิ่มมา70นี่นิ่งเลยฮะ ได้มาแล้วได้มาแล้วเริ่มมาแล้ว ได้มานิดนึงก็ยังดีนะฮะค่อยๆ เราไม่โลภฮะแต่เราอยากได้ Scatter อ่ะเฮ้ยเต็มเต็ม Scatter มาแล้วฮะหมุนฟรี10รอบครับผมโอ้โหใจแอนใจฟูเลยตอนนี้ มาครับมาครับมาครับ อยากได้ Scatter อีกนะฮะโอ้โห มาไหมไม่มานะฮะแม่น่าเสียดายครับผม มาครับค่อยๆไปหมุนฟรีเราได้มัน10รอบก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ คูณ4โอ้โหเดี๋ยวนะดอกนี้เดี๋ยวนะดอกนี้ โอ้โหรางวัลก้อนโตก้อนนี้ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ โอ้โหเมกะรางวัลไปแล้วฮะขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ได้ซูเปอร์หรือไม่ฮะดูฮะ super mega รางวัลไปแล้วฮะโอ้โหตอนนี้ วิ่งจัดเลยฮะเลข4แล้วครับผม โอ้โห เกียร์4กระชากเลยฮะตอนนี้ 5,000 ไปแล้วครับ 6,000 ไปแล้วครับโอ้โหดอกนี้เจ็บเจ็บ 7,000 กว่าฮะ โอ้โหใจแอนโมโมรางวัลก้อนโต 7,000 เลยฮะ โอ้ใจฟูดีงี้โอ้โห ได้ตัวคูณเละๆเลยครับคูณ7ไปเลยครับตอนนี้ โอ้โหอะไรจะหนักขนาดนี้ฮะ ไปครับไป รางวัลรวมไปที่โอ้โห 8,085 บาทเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะโอ้โหใจแอนก็คงต้องพอแค่นี้นะฮะโอ้โหต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะฮะเพราะว่าใจแอนไม่ค่อยสบายนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ดูอยู่นะครับก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใจแอนด้วยนะครับ